ของหวาน ของหวาน ของหวานข้าวโพด ข้าวโพดข้าวเหนียวพี่น้อง ซื้อมื้อเช้านี่สองมัด ก็เลยเอามาต้มเฮ็ดของหวานนะพี่น้องเนาะ ต้มพอได้เอาไปให้แม่ใหญ่ แบ่งปันให้พี่น้องนำนะครับ คนละถ้วยสองถ้วยนะครับ พอได้ซด หิวมาก็ซดได้ สิหวานมันๆ แน่นะครับ หวานบ่ค่อยหลายนะครับ รสชาตินี่พอดี พอดีเลยพี่น้อง ข้าวโพดก็บ่แก่ อ่อนพอดี เหมาะสำหรับต้มใส่ข้าวเหนียวพี่น้อง ใส่กะทิ ใส่น้ำตาล แต่อย่ากินดูเนาะพี่น้อง นานๆ ทีกินนะครับ เมนูนี่ ถ้ากินดูก็เดี๋ยวเบาหวานขึ้นอีก <laughs> มีประโยชน์พี่น้อง อิ่มท้อง แต่ที่บ่มีประโยชน์นี่ก็ผู้เป็นเบาหวานนะครับเนาะ ผู้โดนๆ กินหวานๆ น่ะ เพิ่มน้ำตาลได้นะครับเนาะ สำหรับผู้เพิ่นบ่ควบคุมอาหารนะครับ บ่ควบคุมไอ้น้ำตาลนะครับ แต่ถ้าผู้ควบคุมน้ำตาลก็กินบ่ได้นะครับ เดี๋ยวเบาหวานขึ้น <laughs> สำหรับผมแล้ว ประโยชน์นะครับ ข้าวโพดมันมีประโยชน์อยู่แล้ว กิน มีประโยชน์แล้วอิ่มท้องด้วย สมัยก่อนเนาะพี่น้อง ที่เฮา ลงท่งลงท่านะครับ ได้ข้าวโพดไป โอ้ บ่หิว เว้าแล้วแต่สมัยแต่พ่อแต่แม่ ปลูกข้าวโพดข้าวเหนียวเนาะพี่น้อง เต็มโพนนะครับ ก่อนสิลงนา ผมก็บ่ค่อยหวาน มักหวานปานใดพี่น้อง